นาดกิน หมงเอ้ยขนาดกินน้ำอ้อยปั้น ออกก๋วยเตี๋ยวเท่ากับแมวรถข้าวเดียวคนว่า บาดนี้กำลังรถหมู่ห่วงเมื่อที่บาท เขาบอกว่ายกซอยสังนั้น ยกขึ้นรถ ไปขึ้นสูงสูงลงใกล้ใกล้ ทีมงานเจ้าพ่อภูดิน ขอทีมงานจงโชคดี
3 2 1ไป
จะกี่สะกอนเขาก็ว่าลำดาบแล้ว นี่ไฟสมัยใหม่นะครับ ลูกเจ้าพ่อภูดิน หมวกผู้บนเจ้าของมันก็เล็กหน่อยนะ ขอไปแยมหน่อยนะครับ ตัวใหญ่น่าสนนะ แต่ก็ดูกันไปเพราะว่าราคามันน่าสน เหลี่ยมภาพ ลุ้นกันทั้งสองกับสองไม้นะฮะกับเลขเรียน ครับทีมงาน จากพี่น้องแฟนพันเกียร์เป็นทีมงานที่ใจเกินร้อย แต่เป็นที่เสียมาสองมือนะครับกระจมกันโมดนนะครับ มือใดบั้งไฟบ่ผ่านท่านเอ้ยจะเป็นขัด เอาตะบั้งไฟมาต้มกันนะครับในรูปลักษณ์แบบนี้นะฮะ ฉะนั้นแล้วพี่น้องจะต้องหูจักนิยาม ลงมาจากระยะหนึ่งพี่น้องไปจังเบิ้งนะครับ ตอนนี้กำลังไป160ขออีก160ตำแหน่งหางในฝากเพื่อนพื้นเดียว ครับอดใจไว้190ผ่านไป200กะผ่านแล้ว จากอนุมาอีก130ทาง สมตอนกันยังได้ทันเด้อ ครับ230ผ่านไป โอ้ยโยกเบาๆ ฝ่าน้ำเงินพื้นเดียวนะครับ ติดตลอดนะครับ โอ้ยโยกค่อยเคลื่อน แต่ลงมาจากระยะหนึ่งกะลูกกะที่ให้น้องเขาเบิ่งน้ำ ไม่ไปไกลนะครับ เดี๋ยวที่ จุดกระทบนะครับจะ บอกปีบอกน้องให้บนน้ำบัตรนะครับ พี่น้องที่ข้างในลบให้น้ำนะครับ กล่องให้น้ำ ก็หมายว่าพี่น้องบึง จากป่าเงินมาป่า ออกสีแดงออกสีเหลืองแน่นั่นอยู่ในป่าเปลี่ยนสีเหรอฮะ300ผ่านไป นะเบิ้งบานนี่ ชัดเจนมากๆครับ หลบน้ำนะครับหลบน้ำ เบิ่งน้ำกัน ให้ความสนใจ ประมาณจากสองสัปดาห์ห่างจากปลายยุค่าขึ้นไป กับตอนนี้350ผ่านไป ตามลงมา358